กากกาแฟบอกอะไรได้บ้าง กากกาแฟแตกเคาะยากแข็ง กากหายไปจากด้าม เกิดจากอะไรไปดูกัน จากคลิปที่แล้วเราได้บอกเรื่องกากแฉะ วันนี้เราจะมาบอกเพิ่มเติมว่ากากกาแฟบอกอะไรได้บ้าง กากกาแฟแตกเกิดขึ้นได้จากการ tamp เอียง หรือการนำ tamper เคาะด้ามชง เพื่อให้เศษกาแฟที่ติดขอบตะแกรงด้านในหล่นลงมา แล้วทำการ tamp อีกครั้ง จะบอกว่าวิธีนี้ไม่ควรทำเด็ดขาด เพราะจะทำให้ก้อนกาแฟของเรามีรอยร้าวนั่นเอง แนะนำให้แก้ไขโดยใช้ตัวเกลี่ยกาแฟก่อนทำการ tamp จากนั้น tamp กาแฟให้ขนานกับด้ามชง ดูภายนอกหน้าเรียบไม่เอียง หรือจะใช้อุปกรณ์ช่วย tamp ที่เสถียรยิ่งขึ้นก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ บางคนอาจจะเจอกากกาแฟแข็งเคาะไม่ออกหรือกากหายไปจากด้าม แล้วมันไปอยู่ที่ไหนล่ะ ก็ติดอยู่ที่หัวชงนั่นเอง สาเหตุเป็นเพราะเราใส่ปริมาณกาแฟที่มากเกินไป จึงทำให้น้ำไหลไปที่ขอบตะแกรงแล้วดันก้อนกาแฟไปติดที่หัวชง วิธีแก้เราควรลดปริมาณผงกาแฟ หรือปรับเบอร์บดให้หยาบขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าอยากได้กากกาแฟเป็นคุกกี้สวยๆ ให้ใส่ปริมาณกาแฟที่เหมาะสมกับตะแกรงที่เลือกใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสกัดกาแฟออกมาแล้วรสชาติถูกใจ กากกาแฟเป็นแบบไหนก็เป็นปัจจัยรองนะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ